วิธีเข้า Facebook ในกรณีที่เราลืมรหัสผ่านนะครับ สามารถใช้วิธีนี้ไปทำได้เลยครับ เริ่มต้นนะครับให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดแอป Facebook กับแอป Chat Messenger ใน Play Store นะครับมาให้เรียบร้อย เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ Facebook เมื่อเข้าเฟซครั้งแรกนะครับ มันจะขึ้นหน้าแบบนี้ ให้เรามากดลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่ตรงนี้เลยครับ ต่อไปนะครับ Facebook จะขอเข้าถึงผู้ติดต่อในมือถือนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะกดอนุญาต หรือว่าจะกดปฏิเสธก็สามารถทำได้นะครับ หน้าต่อไปนะครับ ถ้าขึ้นว่าค้นหาบัญชีของคุณ ในหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆป้อนข้อมูลของ Facebook เข้าไปได้เลยนะครับ เราสามารถป้อนได้สามแบบนะครับ แบบที่หนึ่ง ถ้าเพื่อนๆนะครับจำเบอร์มือถือที่ผูกกับบัญชี Facebook ได้ ให้มาป้อนเบอร์มือถือที่ผูกกับเฟซในหน้านี้ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆจำอีเมลที่ผูกกับเฟซได้ ก็สามารถมากดหัวข้อค้นหาด้วยอีเมลแทนตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะให้เราป้อนอีเมลที่ผูกกับเฟซและกดค้นหาบัญชีได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเป็นแบบที่สาม เพื่อนๆนะครับจำทั้งเบอร์มือถือที่ผูกกับเฟซไม่ได้ และจำอีเมลที่ผูกกับเฟซไม่ได้นะครับ ก็สามารถมากดในช่องค้นหาด้วยอีเมลแทน เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถป้อนชื่อ Facebook เข้าไปในช่องอีเมลเพื่อค้นหาบัญชี Facebook ได้นะครับ แต่จากตัวอย่างนะครับผมจะป้อนเป็นเบอร์มือถือแล้วกันเนาะก็สามารถมาป้อนได้จากหน้านี้เลยครับ ถ้าเป็นเบอร์มือถือนะครับก็ป้อนให้ครบทั้งสิบตัว และกดค้นหาบัญชีตรงนี้เลยครับ ในหน้าต่อไปนะครับมันก็จะมี Facebook ของเราขึ้นอยู่ตรงนี้ ก็ลองเช็คดูนะครับว่าเป็นเฟซของเราถูกต้องหรือไม่ ถ้าถูกต้องนะครับให้เราขอรับรหัสในการยืนยันตัวตน ผ่านอีเมลนะครับหรือว่าผ่านเบอร์มือถือที่ผูกกับบัญชี Facebook ก็สามารถทำได้นะครับหลักๆแล้วนะครับให้เพื่อนๆลองเช็คสองช่องทางนี้ดูเนาะว่าอีเมลนะครับเพื่อนๆได้ใช้งานอยู่หรือไม่ หรือว่าจะเป็นเบอร์มือถือเพื่อนๆนะครับได้ใช้งานอยู่หรือไม่ ถ้ามีช่องทางใดช่องทางหนึ่งที่เพื่อนๆนะครับใช้งานอยู่ และสามารถขอรับรหัส โอ ที พี ได้นะครับให้กดเลือกไปที่ช่องทางนั้น จากตัวอย่างนะครับผมเลือกไปที่เบอร์มือถือแล้วกันเนาะก็สามารถกดเลือกได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้กดดำเนินการต่อ หน้าต่อไปนะครับยืนยันบัญชีของคุณ ถ้าเพื่อนๆนะครับเลือกช่องทางของอีเมลไว้ ก็ให้เรานะครับเข้าไปเอารหัสในกล่องข้อความอีเมลที่ Facebook ส่งมานะครับมาป้อนในหน้านี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าของเพื่อนๆนะครับเป็นเบอร์มือถือ ก็ให้เข้าไปที่กล่องข้อความ เอส เอ็ม เอส เบอร์มือถือที่ผูกกับ Facebook จากนั้นนะครับมันจะมีข้อความที่ Facebook ส่งมานะครับก็ให้เรานะครับเข้าไปเอารหัสที่กล่องข้อความนั้น มาป้อนตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อป้อนรหัสเสร็จแล้วนะครับให้เรากดดำเนินการต่อตรงนี้ได้เลยครับ ในหน้าต่อไปนะครับ ถ้าเราใช้งานมือถือเครื่องนี้เป็นเครื่องหลัก และอยากจะเข้าเฟซในครั้งต่อไปได้ง่ายขึ้นนะครับ แนะนำให้กดอนุญาตได้เลยครับ หน้าต่อไปนะครับ สร้างรหัสผ่านใหม่ให้เพื่อนๆนะครับ มากดในช่องนี้ เสร็จแล้วนะครับ ให้กำหนดหรือว่าสร้างรหัสผ่านใหม่เข้าไปได้เลยนะครับ โดยที่รหัสผ่านเก่านะครับ เราจะไม่ใช้แล้ว เพื่อนๆนะครับ สามารถป้อนรหัสใหม่เข้าไปได้เลยครับ รหัสใหม่นะครับ แนะนำให้มีทั้งตัวภาษาอังกฤษตัวเลข หรือว่าจะใส่เครื่องหมายสัญลักษณ์เข้าไปในรหัสผ่านก็สามารถทำได้นะครับ และเมื่อเรานะครับสร้างรหัสผ่านเสร็จแล้ว แนะนำนะครับให้มาดูส่วนนี้นิดนึง ถ้าเรากดติ๊กเลือกในส่วนนี้ ถ้าบัญชี Facebook ของเพื่อนๆไปล็อกอินที่มือถือเครื่องอื่นอยู่ มันจะถูกนำออกจากระบบทั้งหมดตรงนี้นะครับก็เพื่อความปลอดภัย แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการนะครับ ก็ไม่ต้องติ๊กในช่องนี้ ตรงนี้สามารถเลือกได้เลยครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดดำเนินการต่อ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ มันจะมี pop-up Facebook จะขออนุญาตเข้าถึงตำแหน่งที่ตั้งของเรานะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถกดอนุญาต หรือว่าจะกดปฏิเสธก็สามารถทำได้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะสามารถเข้าสู่ระบบบัญชี Facebook ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ลองกดไปที่โปรไฟล์ เพื่อดูข้อมูลได้เลยนะครับ ก็หลังจากนี้นะครับเพื่อนๆสามารถใช้งานรหัสผ่านใหม่นี้ ที่เพื่อนๆได้สร้างไปนะครับกับบัญชี Facebook ได้เลยนะครับ โดยที่รหัสผ่านเดิม รหัสผ่านเก่านะครับ จะไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ แนะนำให้ออกจากหน้านี้ และเข้าไปที่แชท Messenger ตรงนี้นะครับ ถ้าเราใช้มือถือเครื่องนี้เป็นเครื่องหลักก็แนะนำให้กดบันทึกไว้ หน้าต่อไปนะครับ Facebook จะขอเข้าถึงรายชื่อติดต่อในมือถือ หน้านี้เพื่อนๆจะกดเปิด หรือว่ากดไม่ใช่ตอนนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ถ้ากดไม่ใช่ตอนนี้นะครับ มันจะมี pop-up ขึ้นมานะครับ ก็ให้กดตกลง เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถเข้าสู่ระบบห้องแชท Messenger ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการเข้าสู่ระบบบัญชี Facebook ในกรณีที่เราลืมรหัสผ่าน ไม่สามารถเข้าเฟซได้ สามารถใช้วิธีนี้นะครับไปทำได้เลย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ